สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ กัลยาณมิตร มาดูทำข้าวต้มโบราณไปถวายหลวงตาค่ะ ต้นพริกอยู่ข้างเตา ต้นครึ่งช่ายก็อยู่ข้างเตาค่ะ เครื่องปรุง อันนี้ต้นพริกค่ะ ต้นพริกค่ะ ต้นพริกดกมาก ฟืนที่เราใช้ค่ะ ฟืนถ่าน เริ่มแรกเราก็ต้มกระดูกขาตั้งก่อนค่ะ เอาขาตั้งมาต้มสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็พริกไทยกระเทียมรากผักชีเอาไปโขลกให้ละเอียด แล้วก็เอามาลงผัดใส่หมูสับลงไปผัดค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวกับซอสฝาเขียว ป้านีไม่ใช้เครื่องปรุงรสไม่ใช้ซุปก้อนนะคะ เพราะว่า เป็นอาหารสุขภาพจะไม่ใช้ของพวกนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวสวยที่เราหุงไว้มาใส่ ข้าวสวยที่เราหุงไว้มาใส่ และพอเดือด เราก็เทหมูใส่ค่ะ น่าทานไหมคะ อีกมือถือแท็บเล็ตอีกมือคน อร่อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวก็จะตอกไข่ใส่ไปสองลูกค่ะ จะตอกไข่ใส่ไปอีกสองลูก น่าทานไหมคะข้าวต้มโบราณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับบุญด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านอธิษฐานเอานะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆ การงานเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สูงวัยด้วยนะคะ อาหารไปถวายหลวงตาอาพาธเจ้าอาวาสที่วัดค่ะ